สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศหิมะหนาวๆขาวๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่-4 องศาเซลเซียสนะคะท่านผู้ชม <laughs> แถมมีลมด้วยค่ะ ตรงนี้หิมะลึกนะคะ ตรงนี้ต้อมโกยออกไปแล้วดูค่ะ ต้อมยืนเนี่ยหิมะถึงหัวเข่าเลยนะคะท่านผู้ชม ต้อมพาท่านผู้ชมมาวันนี้ก็คือ ต้อมจะพาท่านผู้ชมมาผัดหอยแมงภู่นะคะ <laughs> มาดูกันเลยค่ะท่านผู้ชม วัตถุดิบเอาตามมีตามเกิดนะคะ คือต้อมจะไม่เน้นว่าเครื่องจะต้องจัดเต็มนะคะ ต้อมเน้นที่บรรยากาศค่ะ เวลาเรามาก่อไฟข้างนอกท่ามกลางหิมะ ก่อไฟบนหิมะอย่างเงี้ย กินได้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยนิยมกินกันเพราะว่าออกมาข้างนอกอากาศก็หนาวอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วยิ่งมากินหิมะเข้าไปอีก ข้างในร่างกายเรามันก็จะเพิ่มความหนาวนะคะ มันก็จะไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่ก็จะไม่นิยมกินกันนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมจ๋า มาก่อไฟกันเลยค่ะ ตรงนี้ต้อมเตรียมพื้นที่ไว้แล้วนะคะ ต้อมเอาฟืนมาจากบ้านค่ะท่านผู้ชม ต้อมจะก่อตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่า <laughs> เอาตรงนี้เลยจ้าท่านผู้ชมจ๋ามองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมเอ่ย ดำหน้าลงสักนิดเนาะ <laughs> เอาหน้าลงสักนิดนะจ๊ะท่านผู้ชมจ้าท่านผู้ชมจ๋า นิดนึงนิดนึง ค่อนข้างจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศวันนี้ขมุกขมัวอยู่ค่ะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยเนาะ จริงๆอ่ะ ต้อมทำกับข้าวอ่ะทำในบ้านก็ได้นะคะ แต่ว่า <laughs> อยากจะมาเล่นส่วนหนึ่ง แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศด้วย ว่า <laughs> เราก่อไฟกลางหิมะเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ฟืนเปลืองอยู่นะคะท่านผู้ชม เพราะว่า <laughs> ฟืนที่นี่มันค่อนข้างจะไหม้ไฟง่ายอยู่นะคะ แล้วก็แพงค่ะ ฟืนที่นี่จะแพง ลูกบาศก์หนึ่งก็ลูกบาศก์เมตรนะคะ ลูกบาศก์เมตร ต้องเอา ลูกบาศก์เมตรหนึ่งก็อยู่ที่50 ยูโรนะคะท่านผู้ชม 50 ยูโรนี่ต้อมที่บ้านต้อมจะใช้ได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ 1 อาทิตย์ต่อ 50 ยูโรต่อ 1 ลูกบาศก์เมตร นะ อย่าบอกนะคะว่าไม่ติด เห็นไหมคะท่านผู้ชมจะติดไวมากค่ะ เพราะว่ามันเหมือนจะมีน้ำมันในตัวเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นไม้กล้วยบุนะคะ ไม่ใช่ไม้สน ถ้าไม้สนนี้จะยิ่งติดเร็ว ก่อไฟค่ะก่อไฟทำกับข้าวตอนเย็นนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ที่นี่เป็นเวลาบ่าย 3 โมงค่ะ หนาวไหมหนาวนะคะ ท่านผู้ชมจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าแต่ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมบรรยากาศ ว่าก่อไฟเป็นยังไงทำกับข้าวข้างนอกบ้านเป็นจังไดเป็นจังไดนะคะ อันนี้เอาไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน อันนี้ต้อมโกยหิมะออกนะคะ ถ้าต้อมไม่โกยออกเนี่ย ถ้าเราก่ออย่างนี้เลยเนี่ย เวลาไฟมันติดนะคะ หิมะมันก็จะละลายแล้วมันก็จะเป็นหลุมลงไปเลยค่ะ มันจะไม่ละลายหมดนะคะ มันจะละลายแค่บริเวณที่ก่อไฟค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำอาหารกันแล้วนะคะท่านผู้ชม <laughs> ขอใส่ไฟเยอะนิดนึง เป็นไงคะท่านผู้ชม ควันสีดำๆกับควันกับหิมะขาวๆ ตรงนี้เอาสนุกนะคะท่านผู้ชม <laughs> เอาบรรยากาศเอาสนุกค่ะ โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้อมขอพื้นที่เอาออกไปสักก่อน เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ เดี๋ยวเราไฟติดดีๆก่อนนะคะ มันก็ช่วยได้หน่อยนะคะ แต่มันก็ไม่ มันก็ยังไม่ถึงกับอุ่น คือมันก็ยังจับไฟได้ อันนี้ต้อมต้องหลบเข้ามาทำอยู่ในป่าหน่อย <laughs> ควันควันจะควัน จริงๆอ่ะ ต้อมอ่ะ จะทำตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว แต่ว่ามันก็โอกาสมันก็ไม่ว่างเนาะทำธุระนู่นนี่นั่นแล้วก็ญาติคนนั้นมาญาติคนนี้มา ก็เลยไม่มีเวลามามีเวลาตอนเย็นนะคะ อากาศก็ค่อนข้างจะอึมครึม อากาศวันนี้ไม่มีแสงสว่างนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอให้ไฟติดนิดนึงนะคะ ตอนที่เรารอไฟนี่ก็ <laughs> เราก็มาเตรียมเครื่องแกงกันเลยค่ะ เอ้ยไม่ใช่เครื่องแกงสิต้อมก็พูดผิดเนาะ เครื่องอะไรนะ เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุง ท่านผู้ชมจ๊ะ ท่านผู้ชมจ๋า อุ้ยตกกระใจตื่น หนูก็ตกใจตื่น มาอีกแล้วค่ะ ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้ยเนาะ อุปกรณ์กว่าจะหอบหิ้วกันมา <laughs> อุ้ย ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศ ไม่ใช่อะไรดอก อยู่ไสคะ อยู่ไส ท่านผู้ชมจ๋า หมากเผ็ด หมากเผ็ด มองเห็นไหมคะ หมากเผ็ด หมากเผ็ด หมากเผ็ดนี่ต้องแช่เย็นนะคะ หมากเผ็ดแช่เย็น ถ้าไม่แช่เย็นมันก็ อุ้ย มันคือโหดร้ายแท้ไฟนี่หือ สิมาไหม้สไบข้อยละเนาะบัดนี้ เดี๋ยวนะคะ ถ้าอย่างนั้น ต้อมขอเขี่ยเขาลงหน่อย รู้สึกว่าเขาจะสูงไป <laughs> สูงไปหรือเปล่า เธอสูงไปแน่เลย งั้นเธอลงหน่อย ข้อยสิตั้งกระทะบ่ได้ ใกล้ต้นไม้นะท่านผู้ชม เวลาลมพัดมาเนี่ย หิมะก็จะตกมาใส่ต้อม โอ้ย มันก็หนาวอยู่นะคะ แต่มันก็แฮบๆ ปี้ๆ อยู่ โครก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 แนงโครกแนง เอาบักพริกมานะคะ เอาบักเผ็ด บักเผ็ดจ้า บักเผ็ด <laughs> ต้อมกินเผ็ดไม่ค่อยได้ แต่ก็จะใส่ให้มันมีสีสันเนาะท่านผู้ชมนะ ห่วย คือจกยากแท้ ต้อมตัดนิดเดียว ใส่บักเผ็ด โอ้ ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือก่อน ท่านผู้ชมจ๋า เดี๋ยวจับบักเผ็ดแล้วก็จะ <laughs> จับบักเผ็ดแล้วก็จะมาขยี้ตาตัวเองเนาะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ บักเผ็ด บักเผ็ด เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมจ๋า คลิปนี้ยาวหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าอยากให้ชมบรรยากาศจ้า มืดหน่อยเนาะ อยากให้ชมบรรยากาศ เบิ่งให้จบเด้อท่านผู้ชมจ๋า เพราะว่าออกมาทำตอนหนาวๆ ให้ท่านผู้ชม อันนี้หมากเผ็ด ซื้อมาจาก เอามาจากเมืองไทย แล้วก็เอามาแช่ช่องแข็งไว้นะคะ หมากเผ็ดผ่านไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็ปกติต้อมจะใช้พริกแห้งนะคะ แต่นี่ต้อมใส่พริกสดไปสอง อันนี้ก็เป็นกระเทียม กระเทียมกับพริกแห้ง พริกแห้ง 3 เม็ด พริกสด 2 เม็ด <laughs> โอ้ยเนาะ เอาตำ ตำ ตำค่ะ ไปตำทางใดละบัดทีนี้ ตำ ตำทางนี้เนาะ เห็นบ่ท่านผู้ชม โอ้ย บักพริกกระเด็นแล้ว บักพริกแล่นหนี บักพริกกระเด็นไปแล้วอันนึง โอ้ย มันก็สนุก มันก็คือจิแซ่บอยู่หรอกท่านผู้ชม เพราะว่ามันสนุก พริกต้อมอะกระเด็นไปแล้ว 1 เม็ดนะคะ ต้อมเก็บคืนค่ะ เพราะว่า <laughs> มันไม่เป็นอะไร มันสะอาด มันกระเด็นค่ะ เอามาใส่ค่ะ ตำกันท่านผู้ชมจ๋า คักเลย ค่อยเอาเฮ็ดไปทั่ว แต่มันสนุกจ้า บ่เป็นไรเนาะ ค่ะ นะคะ ได้แล้ว ได้แล้ว เอามาทางนี้ เอามาทางนี้ เราจะเตรียมปรุงกันนะคะ ขอวางหน่อยจ้ะ ขอวางหน่อยนะคะ โอ้ย ลมก็พัด ลมก็พัดเอาหิมะมา <laughs> ลมก็พัดเอาหิมะมา เอาทีนี้ เป็นตาแซ่บบ่ท่านผู้ชมจ๋า เดี๋ยวขอให้พื้นมันเรียบๆ ก่อน โอเค อันนี้ขอตั้งไว้ก่อนนะจ๊ะ กระทะอยู่ไหนกระทะ กระทะอยู่ไหน กระทะอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชม กระทะนี่ก็กระทะใหม่นะคะ ถอดด้ำเลยค่ะ ซื้อมางานนี้โดยเฉพาะนะ <laughs> โอ้ย โอ้ย มันคือไฟแฮงแท้ละบัดนี้ โอ้ย คืออีแซ่บคักพี่น้องจ๋า เดี๋ยวต้องให้ไฟมันอยู่นิ่งๆ ก่อน สิได้กินบ่บัดนี้ เอาละเนาะ ตั้งโลดจ้ะ เฮ้ย อย่าบอกว่าบ่เอาน้ำมันมาดิ โอ้ย ค่อยก็ได้ แม่ครัวหัวทิ่มหัวตำเนี่ย ต้องใส่น้ำมันหมูนะคะ ไม่ใช่น้ำมันหมูจ้า ใส่น้ำมันพืชไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ไฟสิบ่ไหม้คักบ่บัดนี้นะ ใส่น้ำมันพืชไปแล้วนะจ๊ะ นี่เด้อท่านผู้ชมจ๋า <laughs> มองเห็นบ่เนาะ โอ้ย พริกก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ เอาตั้งไว้ก่อนเนาะ ตั้งไว้ก่อน โอ้ นี่แหละเขาเรียกว่าแม่ครัวหัวยุ่งค่ะ ไปใส่เนาะ ขอจานแหน่ ขอจานแหน่ ขอจานหน่อย ขอจานหน่อย เดี๋ยวจะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าต้อมจะผัดอีหยัง โอ้ย ลุกอีก ลุกอีก เอามา เอามา อย่าเพิ่งไหม้นะจ๊ะ อย่าเพิ่งไหม้นะ รอค่อยก่อนเด้อ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นหอยแมงภู่นะคะ เป็นหอยแมงภู่แช่เย็นค่ะ แม่ครัวปกเล็กนี่ ปกลกเก๊กเล็ก นี่ค่ะ เป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวรอต้มก่อนนะจ๊ะ แล้วก็มีกุ้ง มีกุ้งค่ะ มีกุ้งค่ะ มีกุ้งค่ะท่านผู้ชม โอ้ ต้องเอาวางไว้ก่อนดีไหมเนี่ย เอาลงไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันสิไหม้เอา ขอเอาลงไว้ก่อนนะคะ อุ้ย อันนี้ก็เป็นกุ้งค่ะ กุ้งแช่เย็นนะคะ อดทนเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมจ๊ะ ท่านผู้ชมจ๋า อันเจ้าของก็หลบมุมจักหน่อย ให้ไฟเป็นนางเอกค่ะ มื้อนี้ให้กองไฟเป็นนางเอกนะคะ อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะท่านผู้ชม ก็มีกุ้ง มีหอย <laughs> ได้แล้วนะคะ กุ้งกับหอยแช่เย็น กุ้งกับหอยแช่เย็น แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ก็ใบมะกรูดแช่เย็นนะคะ ต้อมก็ใส่ไปแล้วนะคะ อีกอย่าง อีกอย่าง คือไม่ต้องมีพิธีรีตอง เอาใส่พร้อมกันไปโลดจ้ะ แล้วก็อันนี้ มันคือพริกไทยอ่อนนะคะ แต่พอแช่เย็นแล้วมันก็จะดำปิ๊ดดำปี๋นะคะ ทีนี้ก็เอาขึ้นตั้งเหมือนเดิมเนาะ โอเค หวังว่าเธอคงจะ <laughs> มันจะได้กินวันเนี้ย นู่นไง นู่นไง เกือบไปแล้ว เดี๋ยวเพื่อความแน่นอน ต้อมขอให้มันลงต่ำกว่านี้หน่อย เดี๋ยวจะไม่ได้กิน ขอให้ไฟมันต่ำกว่านี้นิดนึง ปกติถ้าเป็นข้างนอกบ้านเนี่ย ต้อมจะเป็นแต่แบบพวกย่างนะคะ จะไม่ค่อยเป็นพวกผัดสักเท่าไหร่ สนุก <laughs> สนุกนะคะ สนุกนะคะ สิได้กินบ่เนี่ยท่านผู้ชมมื้อเนี้ย <laughs> จะได้กินไหมคะ จะได้กินไหมคะ กระทะเนี่ยกระทะใหม่ แต่ว่าต้มน้ำไปแล้วนะคะ ต้มน้ำไปแล้ว โอเค ต้มน้ำเททิ้งไปแล้วนะจ๊ะ ท่านผู้ชมจ๋า ทีนี้เราก็เอาเครื่องปรุงเรามาใส่เลยจ้า โอ้ มันคือกระเด็นกระดอนแท้ ข้อยกะย้านเนาะ <laughs> อันนี้แม่ครัวหัวป่านะจ๊ะ หัวป่าจริงๆ ค่ะ อร่อยแน่ๆ เลย ปลายจวักนะคะ ผัวรักผัวหลง ไม่รู้หลงไปไหน เพราะเขากินกับเราไม่ได้ เอาใส่ไปเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า น่ะ เหมือนกุ๊กมืออาชีพเลย มีไฟไหม้ในกระทะด้วยค่ะ เอาน้ำมันเพิ่มอีกสักนิด น้ำมันขอนิดนึง โอเค ไว้ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เครื่องปรุง เครื่องปรุง เครื่องปรุงอยู่ไหนจ๊ะ เอาเป็นตาแซ่บอยู่เด้ท่านผู้ชม อันนี้เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงใส่ไปเลยนะจ๊ะ ใส่มากก็เค็มมากค่ะ ใส่น้อยก็เค็มน้อย ไม่ใส่ก็ไม่เค็มเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้โห เป็นตาแซ่บหอมกรุบเลยท่านผู้ชมจ๋า โอ้ย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี ไหนอีก อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก อันนี้ก็เป็นน้ำปลานะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า อันนี้ก็ใส่มากเค็มมาก ใส่น้อยเค็มน้อยค่ะ อ่ะ อีกหน่อยนึง เพราะต้อมค่อนข้างจะเค็ม กินเค็มนิดนึง แล้วแต่มักเด้อค่ะท่านผู้ชมจ๋า เดี๋ยวดูสิ ต้องมีเครื่องปรุงอะไรอีกไหมที่มันขาด มันเกิน มันเหลือ อ๋อ มีน้ำมันหอยใส่หน่อยนะคะ น้ำมันหอย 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 อุ้ย แซ่บอีหลี ว้า ควันโขมงเลยท่านผู้ชมจ๋า สงสัยเพื่อนบ้านนะได้กลิ่นหอมกรุ๊บเลยแล้วเนี่ย <laughs> หอมกรุ๊บหรือว่าเขาจะฉุนกันก็ไม่รู้เนาะ โอ้ มันก็เป็นตาแซ่บอยู่นะจ๊ะท่านผู้ชม ไหนๆ ชิมหน่อย ชิมหน่อย ช้อนอยู่ไหนคะ ช้อน ช้อนอยู่ไหนจ๊ะช้อน ได้เอาช้อนมาไหมคะ น่าจะเอามาอยู่นะ อยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะ ชิมชิมค่ะ ชิมชิมนะคะท่านผู้ชม ต้อมไม่ได้เอาน้ำตาลมา ต้อมลืม จริงๆ นะคะท่านผู้ชม ถ้าหากว่าน้ำมันแห้งเนี่ย เราก็เอาหิมะใส่ด้วยก็ได้นะคะ แต่นี่มันก็ไม่แห้งเท่าไหร่ แต่ว่าต้อมเอาให้ดูว่าเราสามารถใช้หิมะใส่ได้ แต่นี่ก็หิมะโปรยปรายลงมาจากต้นไม้บ่อยๆ โอเคค่ะท่านผู้ชมจ๋า แค่นี้เราก็ได้อาหารอร่อยอร่อยฝีมือกุ๊ก <laughs> ดูนะคะ ควันโขมงเลย มองเห็นบ่เนาะ มันก็จะมีกุ้ง <laughs> มีหอยแมลงภู่ มีใบมะกรูด แล้วก็มีพริกไทย ดูหน้าแม่ครัวหัวป่า <laughs> น่าอร่อยอยู่นะ น่าอร่อยอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันเลยจ้ะท่านผู้ชมจ๋า นี่ อาหารร้อนๆ วันนี้นะคะ อร่อยเหาะเลยจ้า โอเค อันนี้ขออนุญาตก่อนนะจ๊ะ เก็บซะก่อน <laughs> เอาไว้ตรงนี้ <laughs> อย่าตกนะคะ อย่าตกนะ อยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะ ช้อนอยู่ไหนคะ เดี๋ยวจะโชว์ท่านผู้ชมหน่อย ว่า ควันฉุยเลยท่านผู้ชม น่ากินไหมคะ ข้าวนี้ต้มหุงออกมาจากที่บ้านนะคะ <laughs> กินอาหารร้อนๆท่ามกลางบรรยากาศหนาวๆท่ามกลางหิมะ กินข้าวคลุกหิมะ ใส่สักนิดนึง อันนี้ข้าวนะคะ อันนี้หิมะค่ะ นี่ทำเล่นไปอย่างนั้นละค่ะ มันสนุก <laughs> อุ้ยท่านผู้ชม กลิ่นมันยั่วยวนมากเลยค่ะ ต้องขอชิมกุ้งก่อนนะคะ เอาท่านผู้ชม สักคำสักคำ เหมือนยกทะเลทั้งทะเลมาที่นี่เลยค่ะ การที่เราใช้ช้อนไม้เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม คืออาหารร้อนๆเนี่ยมันจะไม่ร้อนค่ะ ไม้มันจะไม่ร้อนนะคะ แล้วเวลาเราต้องกินหิมะนะ <laughs> แอบมองข้างหลัง ไฟมันจะกระเด็นไหม ก็อร่อย ฟินมากค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะท่านผู้ชม สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี <laughs> โอ้ยขอกินก่อนนะคะครกกระบากสากกระเบือก็ยังไม่ได้เก็บเลยจ้ะ อร่อยสุดยอด ฟินมากเลยค่ะท่านผู้ชม มาเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆท่านใดอยากจะดินเนอร์ อาหารเย็น ท่ามกลางบรรยากาศหิมะหนาวๆ กับกองไฟ <laughs> กะเพราค่ะวันนี้กะเพราหอยแมงภู่กับกะเพรากุ้งนะคะ เอ้ยไม่ใช่กะเพราสิ ผัดพริกธรรมดาค่ะ ใส่พริกไทย พริกไทยอ่อน แล้วก็ <coughs> ใบมะกรูด ขอมานั่งตรงนี้อีก <laughs> ยังกินไม่ถึงไหนเลยท่านผู้ชมจ๋ายังจะห่วงคุย อร่อยจริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ ชิมหน่อยค่ะ ชิมหน่อย ชิมหน่อย ควันฉุยเลยนะคะ ควันฉุยเลย อาหารอุ่นๆ แก้หนาว สุดยอดเลยค่ะ โอเคนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ ต้อมเอาบรรยากาศธรรมชาติ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชม แล้วก็พามาทำอาหารข้างนอก ทำเอาบรรยากาศว่ามันเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว <laughs> ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เลยไม่ได้ร้องเพลงประจำช่องเลยเนาะ <laughs> ถ้างั้นก็ไม่เป็นไร เอาไว้คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ บ๊ายบายค่ะ